มาแล้วกันหนาวโอ้ย เลขที่ เมื่อกี้เนี่ย
หนึ่ง
หนึ่งเหรอ
ค่ะ
วันเดือนปีก็มีวันที่สามเนี่ยเนี่ย วันที่สามเหรอวันนี้
วันที่สาม
สามครับเดือนสอง
สามเดือนสอง
เหรอ นะ โอเคจบข่าว สามเดือนสอง เอา นี่ก็วันที่สาม มันเป็นสิบสี่ได้ไงวะเนี่ย ของเก่าเหรอ
ขอใหม่อ่ะหนูนึกว่าเป็นวันเกิดค่ะ
เขียนเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
เขียนผิด
วันเดือนปี
อืม
วันนี้มันเท่าไหร่
ค่ะ
เลขที่สอง
อืม
เดือนสาม
สาม ทับสองค่ะ
วันที่วันที่สาม
วันที่สามทับสอง
เดือนสองหกศูนย์จบข่าว
ค่ะ
อืม เนี่ยนะ มะเร็งปีกมดลูกมันเป็นไงทีเนี้ย
เชื้อมะเร็ง
มันเป็นไงอ่ะ
คือมันตอนนี้เริ่มปวดท้องอีกแล้วค่ะ
ปวดใช่ไหม
ปวดหลังมาที่หลัง
อ่า ปวดท้องกันหลังนะ
ค่ะ
โอเค แน่ใจนะว่าเป็นมะเร็ง
ก็หมอเขาบอกมาอย่างนั้น
จริงๆนะต่อไปต้องเอาใบ
<laughs> ไม่ของหมอมาเลยค่ะ
ใบแพทย์ออกมาถ้าเขาชี้ชัดมันจะได้แน่กว่าเรื่อง
ค่ะ
ไม่ใช่พูดจากปากไม่เอา โอเคนะ
ค่ะ
ใบนั้นมีอยู่ไหม
อ่าเขาไม่ได้ให้ใบอะไรมา
ต้องให้ต้องขอ
ค่ะ <laughs>
จะมาบอกลอยๆว่าไงทางการนะใช่ไหม ต้องขอเขา
ค่ะ
ใบที่ระบุหนังสือที่ระบุว่าเป็นมะเร็งนั่นน่ะ เอามามันเป็นสิทธิ์ของเรา
ค่ะ
เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะ
ถ้าหากก็ไม่ใช่ เป็นที่ว่านี้ มันจะได้หนังสือที่เขายืนยันมานั่นนะ ไปกระทำสิ่งอื่นใดให้มันเหมาะสม งั้นไปไหนก็พวกจับโรคยัดอย่างเดียวอ่ะ ยัดด้วยปากเนี่ยไม่ได้ ใช่ไหมนี่เขาเรียกว่าหลักฐานเขาทำราชการเขาต้องแปลว่ามันต้องมีหลักฐานทางราชการ
ค่ะ
ต้องจำฮะประชาชนต้อง ต้องคิดอย่างนี้บ้าง อีกหน่อยเขาสั่งเราเป็นหมาทำไงวะเนี่ย
ก็ไปเป็นมา
อย่าตลกครับ
อย่าตลก
<laughs>
ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อย่างนี้มันก็ปากพูดเฉยๆใครก็พูดได้ ไหนหลักฐานขอหลักฐานที่บอกว่าระบุว่าดิฉันเป็นมะเร็งที่มดลูกมันอยู่ตรงไหนตัวหนังสือเป็นไง จะให้ถือติดตัวไปไปหาเจอหมาจะบอกกับหมาได้กูเลยเป็นมะเร็งนะหมาตัวนี้ช่วยกูได้หรือเปล่า เข้าใจอย่างเกิดหมาช่วยได้นะเรื่องพวกนี้หมาเห่าเจอ มะเร็งหลุดนะ เกิดไปเจอหมาวิเศษเขาให้น่ะ เข้าใจยัง เอ้า มันต้องหาวิธีอื่นทุกๆหลายๆวิธีอ่ะเป็นได้ไปแล้ว ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไปเจอต้นไม้นั่งเบ่งขี้ต้นไม้ ต้นไม้ที่ว่าหล่นใส่หัวปอกเลยมะเร็งหาย อ้าว อ้าว ไปตรวจสอบข้างในเอ้ยไม่มีมะเร็งไว้เนี่ย มันจะได้รู้ มันจะได้ชัดนี่เราเรียกว่าสิทธิของประชาชนตามดำทุกมีนี่คือสิทธิ สิทธิอันพึงรู้ อันพึงได้รับ ไม่มีอำนาจแล้วครับแต่มีสิทธิ์ที่จะ
จะขอ
คิดได้ไหมที่ว่าผมว่าจะนะคิดเองต่อเองเข้าใจไหมล่ะ ไม่งั้นก็เป็นพลเมืองชั้นสองชั้นห้าของบ้านของเมืองได้ยังไงล่ะ นั้นจะมีไว้ทำไมบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย ผมกำลังพูดถึงว่าถ้าเราไปต่างประเทศที่นี่ ไม่มีประชาชนเลย แต่ก็อยู่อาศัยได้ แต่ไปอยู่อาศัยเขาเป็นพลเมืองชั้นสองและชั้นสาม โอเคนะ อันนี้พลเมืองชั้นหนึ่งมันสามารถที่จะโต้ตอบกันได้พูดคุยกันได้ มันสั่งลอยลมไม่ได้มะเร็งเนี่ย มันเป็นไม่ใช่ภาษาที่มาพูดกันลอยลอยลมลม
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เกิดสมมติว่าผมช่วยหายผมไม่ได้เป็นหมอผมไม่ได้รักษาเกิดผมช่วยมันหายเนี่ย
หนูว่าหายค่ะ
ก็หลักฐานอยู่ไหนทีเนี้ย
หาย
ไม่รู้ผมบอกว่าคุณปวดท้องคุณปวดหลังเดี๋ยวนี้หายปวดหายหลังเดี๋ยวนี้หายแน่ๆด้วย
หายค่ะ
อย่างนี้ได้แน่ๆด้วย
ค่ะ
คนไม่ใช่หมอไม่ได้ต้องใช้ยานี่หรอกครับ แล้วไม่ใช้คำว่ารักษาด้วย กำจัดดูสิคุณปวดจริงหรือเปล่าท้องเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
ปวด
มีไหม
นี่ค่ะ
หลังมีไหมเดี๋ยวนี้ อ้าวดู
ได้
นะดูมันจะหายสิ ผมไม่ต้องไปแตะตัวนั้นด้วยอ่ะ ความสามารถผมนี่แหละ ถามว่า ขมแมวท้องเลยเดี๋ยวครับ ท้องหลังถามว่าหายยัง อย่าสงสัยจะไปมองหน้าคนอื่น ไม่ต้องไปขอร้องอย่าแซมเข้ามาบุคคลที่สามนั่งดูเฉยๆพูดแทนเขาไม่ได้หรอก
อันนี้
ยังมีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่นิดหน่อยอันนี้
โอเคนะฟังให้ดีนะ หลังมีอยู่ไหมครับ
มีอยู่ค่ะมี
ตอบคำถามว่ามีเท่าเดิมหนักเท่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมแล้ว
เบาลงแล้วค่ะ
เบาแล้วนะ
ค่ะ
เบาหายไปเนี่ยคำว่าเบาแปลว่าหายไปแล้วนะความความปวดนะครับ
ค่ะ
ถามว่าหายไปกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า น่าจะเกินห้าสิบแล้วค่ะ
เกินห้าสิบ
<chuckles>
มันมีเลขสิบตัวเนี่ยมันเกินมันหายไปกี่ตัว หนึ่งถึงสิบเนี่ยมันหายไปกี่ตัว
ไปมี <chuckles>
อย่าหัวเราะ
เจ็ด
หายไปเจ็ดนะ
ค่ะ
เหลือสามนะ ถ้าคิดเปอร์เซ็นต์แปลว่าหายไปได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
เหลือสามสิบนะเอาละหายใจยาว ดูซิสามสิบเปอร์เซ็นต์ผมต้องทำอะไรมันหาย ก้มดิครับ ผมไม่ต้องไปจับท้องคุณนิดเดียวด้วย ขมวที่ท้องเนี่ย ถามว่าหมดเกลี้ยงไหมครับที่ท้อง ผมใช้คำว่าเกลี้ยงด้วย
อ้าว
ผมใช้คำว่าหายเกลี้ยง คุณเห็นว่าเป็นเช่นไรตัวคุณเองนะอย่าโกหกตัวเองไม่ได้นะไม่เอานะ
ค่ะ
อย่าลืมถุงเนี่ยถือไปด้วย เอาเดินเหินก้มเงยปึ๊กปักเลยอย่าเชื่องช้า เดินให้มันขาดครึ่งท่อนไปเลยถ้าสามารถทำได้มันจะได้เช็คจริงๆเออเฮ้ยมันหายไปจริงๆว่ามันจะรู้มันพูดเต็มปากเต็มคอไม่หายก็ไม่หายผมไม่ใช่หมอผมไม่ได้รักษาอะไรใคร ผมไม่ได้รักษาโรคด้วย ถ้ามันหายได้นั่นก็เป็นถ้ามันหายน่ะนะ เป็นไง
ค่ะ
หาคืออะไร
หาย <chuckles>
อย่าหัวเราะ
หายแล้วค่ะหายหาย
แน่ใจนะ
ค่ะ ดีขึ้น
แน่ใจนะ
เมื่อกี้ทำอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
เดิมมันทำไม่ได้ใช่ไหมแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
ได้แล้วแปลว่าพอใจแล้วเนี่ย
เข้าใจแล้วค่ะ
จบข่าวไหมเนี่ย
<chuckles>
อย่าหัวเราะพยายามอย่าหัวเราะบ่อย มันเสียบุคลิกภาพ เป็นการงานเนี่ยอย่าหัวเราะพูดจริงหัวเราะแก๊กไม่เอา เล่นกับเพื่อนฝูงได้ จำเป็นหลักครับบอกลูกสอนหลานด้วยด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อะไรเป็นงานเป็นการก็ไม่ใช่พูดจาหัวเราะตามไม่เอา โอเคนะ มันไม่น่าเชื่อถือ ไม่มีใครเขาวางใจเรา นะประกอบอาชีพมันก็ด้อยค่าใช่ไหมครับ มันไม่จริงจัง บทจริงจังก็ต้องมีมนุษย์น่ะนะโอเคนะโอเค
ค่ะ
เอาไปบอกลูกสอนหลานต่อไปถ้ามันดี เป็นมาตั้งสองวันแล้วใช้เวลากี่นาทีรู้ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ถึงห้า
นะ
ไม่ถึงสองค่ะ
ไม่ถึงสองนาทีเอาผมให้ไปสิบนาทีก็แล้วกัน
ค่ะ
หายไปกี่เปอร์เซ็นต์ตอบ
น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เอามาเก้าสิบห้าก็พอแล้ว
เก้าสิบห้า
นะเนี่ยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แต่ไม่เต็มร้อยใช่ไหม มีได้เขียนไปสองประโยคไปเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยหมายเหตุควรจะเขียนแล้วครับว่าหมายเหตุคืออะไร คิดดูสิคิดเองได้ไหมไปนั่งตรงนู้นทีเดียว ไปเขียนหมายเหตุควรจะใส่ไปไปไปตรงหมายเหตุ